รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการข้อคิดรอบตัว เข้าใจอย่างเข้าถึง เข้าใจเรื่องราวที่อยู่รอบตัวในทุกมุมรอบด้าน และเข้าถึงหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
นอกจากเราสองคนแล้วท่านผู้ชมจะได้พบกับพระอาจารย์พระมหาดรสมชายธนวุฒโธ ซึ่งพระอาจารย์จะได้นำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งแง่คิดมุมมองต่างๆ มาถ่ายทอดแก่ท่านผู้ชมครับ
ดิฉันแพทย์หญิงกีรติกาลำดับวงศ์
กระผมณฤพลจันทรากุลศิริ รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ ในฐานะชาวพุทธเราย่อมเคยถูกอบรมสั่งสอนในเรื่องของกฎแห่งกรรมมาไม่มากก็น้อย ใช่ไหมครับคุณหมอใบเฟิร์น
ใช่แล้วล่ะค่ะ อย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า กฎแห่งกรรมมีจริง ชาตินี้ชาติหน้ามีจริง และการเวียนว่ายตายเกิดนั้นมีจริงค่ะ
ครับ แต่ก็ยังมีหลายคนที่ยังอดสงสัยในเรื่องของกฎแห่งกรรมไม่ได้ เนื่องจากว่าเขาเหล่านั้นยังไม่เคยประสบพบเจอกับชีวิตของตัวเองครับ
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นนะคะในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ เราจะมาร่วมพิสูจน์กันว่ากฎแห่งกรรมนั้นมีจริง แล้วก็มาคลายข้อสงสัยกันในเรื่องของว่าภพชาตินั้นมีจริงหรือไม่ จากพระอาจารย์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เชิญรับชมครับ
ชาตินี้ชาติหน้า ความรู้ที่มนุษย์ทุกคนต้องศึกษา ว่ากฎแห่งกรรมมีจริง บุญบาปมีจริง เพราะหากไม่เชื่อเรื่องภพชาติเสียแล้ว ก็เหมือนกับชีวิตที่ปราศจากเข็มทิศนำทาง ด้วยความเมตตาของพระมหาสมชายฐานะวุฒโธ เราจะมาศึกษาเรื่องภพชาติกันค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับ เมื่อพูดถึงคำว่าภพชาติหน้า ทำไมสมัยก่อน ผู้คนจึงไม่สงสัยกับสิ่งเหล่านี้ แต่ยุคปัจจุบันทำไมคนถึงสงสัยและคิดว่าเป็นเรื่องงมงายครับ
ความจริงเนี่ยคนที่ เชื่อก็มี คนที่ไม่เชื่อก็มีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะ ยกตัวอย่างเช่นในครั้งสมัยปลายพุทธกาลเนี่ย ก็มีพระราชาเมืองหนึ่ง ชื่อพระเจ้าปายาสิเป็นพระราชาครองนครเสตัพยนคร ท่านไม่เชื่อเลย เรื่องนรกสวรรค์โลกนี้โลกหน้าปฏิเสธเด็ดขาดเนี่ย แล้วปฏิเสธแบบที่ว่าเอาจริงเอาจังเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาเลยนะ มีอยู่คราวหนึ่งพระกุมารกัสสปะซึ่งเป็นพระอรหันต์แล้วพร้อมคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ก็จาริกไปถึงที่นครแห่งนี้ พระราชาพอรู้ปั๊บกับชาวเมืองมามาหา มาถึงว่าประกาศก่อนข้าพเจ้าไม่เชื่อว่า นรกสวรรค์มีจริงโลกนี้โลกหน้ามีจริงไม่เชื่ออ่าแล้วพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้วโอ้ขนาดนี้นะ เรียกว่าไม่แพ้คนปัจจุบันเผลอๆเหนือกว่าคนปัจจุบันก็แค่ก็ไม่เชื่อ แต่นี่พิสูจน์เลย แล้วก็เรียกว่าถกกันเลยนะ ไม่ได้มีเกรงใจพระเลยนะนี่ขนาดเจอพระอรหันต์นะเนี่ย เริ่มต้นก็บอกว่า นรกสวรรค์ไม่มีเพราะ ไหนอยู่ตรงไหนไม่เห็นมีเลยในโลกนี้อยู่ตรงไหนอยากช่วยบอกทีไม่เห็นมีเลย พระกุมารกัสสปะท่านก็นิ่งๆยิ้มๆแล้วก็ถามว่า พระอาทิตย์พระจันทร์มีอยู่ในโลกนี้ไหมอยู่ตรงไหน พระราชาก็บอกไม่ได้อยู่ในโลกนี้ แล้วพระอาทิตย์พระจันทร์มีไหม มีจะปฏิเสธได้ยังไงใช่ไหมมาเห็นอยู่ทุกวันเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งใดไม่ได้มีในโลกนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าสิ่งนั้นไม่มี อ้าวพระราชาเสร็จนะ <laughs> ไปต่อไม่ได้พลิกประเด็นใหม่ บอกว่า ถ้าหากว่านรกสวรรค์มีจริงเนี่ยนะ ทำไมล่ะข้าพเจ้าเคยบอกกับหมู่ญาติที่เป็นที่รักสนิทกันมากเลย บอกว่า ถ้าตายแล้วนะ เกิดตกนรกเนี่ย ช่วยมาบอกด้วยเพราะญาติคนนี้เป็นคนที่แย่มากจะเป็นญาติเป็นโจรก็ตามเนี่ยใครที่แย่ๆว่าถ้านรกมีจริงต้องตกนรกแน่นอน ถ้ามีแล้วล่ะก็ช่วยมาบอกที หายเงียบทุกรายไม่มีใครมาบอกเลยแสดงว่าต้องไม่มีถ้ามีต้องมีมาบอกมั่งอ่ะ พระกุมารกัสสปะบอกว่า ถ้าพระองค์เนี่ยนะ จับโจร ใจฉกรรจ์โทษประหารมาได้ใส่คุกอยู่ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะขอไปเยี่ยมญาติที่บ้านหน่อยพระองค์จะให้ไปไหม ราชาบอกอ๋อไม่อนุญาตแน่นอน บอกเช่นกันคนที่ทำบาปเยอะตายแล้วตกนรกถึงแม้อยากจะมาบอกพระองค์ว่านรกมีจริงก็มาไม่ได้ ถามพระราชาเสร็จอีก แต่ว่าราชานี้ไม่ธรรมดานะยังถามต่อแล้วญาติที่เป็นคนดีก็มี สวรรค์มีจริงเราต้องไปสวรรค์แน่นอนไม่มีใครขังแล้วคราวนี้ แต่เห็นหายเงียบทุกรายไม่มีมาบอกเหมือนกันเนี่ยนี่หมายความว่าไง พระกุมารกัสสปะก็บอกบอกว่า ถ้าหากพระองค์เดินตัวสบายๆนะแล้วก็ตกลงมาในหลุมอุจจาระเนี่ย พอออกมาจากหลุมอุจจาระได้ไปล้างเนื้อล้างตัวจนสะอาดแล้วเนี่ยอยากจะโดดลงไปหลุมอีกไหม พระอาจารย์บอกโนไม่แน่นอน เรื่องอะไรจะไปลงหลุมอีก พระกุมารกัสสปะบอกว่า เทวดานางฟ้าเนี่ยนะเวลาเข้าใกล้มนุษย์เนี่ยจะเหม็น เหมือนกับเหม็นกลิ่นศพเน่าอ่ะ เหม็นมากเขาอยู่บนสวรรค์สบายๆเขาไม่อยากมาหรอก จริงๆยังไม่ได้พูดละเอียดนะกลัวกระทบกระเทือนน้ำใจพระราชา ยกเว้นกรณีผู้มีศีล ถ้าเป็นคนมีศีลแล้วก็กลิ่นศีลจะหอมหวนทวนลม อันนี้เทวดาลงรักษาเลยเพราะมาแล้วเขาได้บุญด้วย แต่มนุษย์ทั่วๆไปไม่มีศีลแล้วก็เหม็นเหมือนศพเน่าก็พระราชาเล่นสวรรค์นรกยังไม่เชื่อเลยเนี่ยศีลไม่ได้รักษาแล้วเรื่องอะไรเทวดาเขาจะมาหาใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาไปอยู่บนสวรรค์สบายๆเขาไม่มาแล้วเพราะเหตุนี้ พระราชาเขาเงียบไปอีก พระราชายังไม่ยอมนะเป็นเรานี่ยอมหรือยังเนี่ย ถ้าหากพระทั้งหลายเอานี้เลยนะ มายืนยันว่าสวรรค์มีจริงแล้วก็ท่านบวช แล้วก็สร้างบุญเยอะเนี่ยยังไงได้ไปสวรรค์แน่นอนแล้วสวรรค์มันดีอย่างนั้นสบายอย่างนี้เนี่ยทำไมไม่รีบตายตายไปสวรรค์ล่ะโอ้โหนี่ดุมากนะถามเลยนะพระกุมารกัสสปะก็บอกบอกว่า ถ้าหากว่ามีหญิงคนหนึ่งท้องนะมีบุตรอยู่ในครรภ์ สามีก็ดีใจรักลูกมากบอกว่าลูกคนนี้คลอดมาแล้วนะ จะยกสมบัติให้หมดเลยโอ้โหเป็นเศรษฐีใหญ่ของเมืองเลยเนี่ย สบายก็อยู่ในท้องอึดอัดอึดอัดอยู่ตั้งเยอะ แม่ควรทำไง เอามีดแหวะ เอาลูกออกมาเลยอยู่ในท้องมันอึดอัดเนี่ยอยู่ข้างนอกโอ้โหมีบ้านช่องใหญ่โตมีคนคอยรับใช้เนี่ยสุขสบายทุกอย่างควรจะผ่าท้องควักลูกออกมาเลยไหม พระราชาก็ตอบไม่ควร ถูกต้อง มันต้องรอถึงจังหวะเวลาอันควร อยู่บนโลกก็สร้างบุญสร้างกุศลไปให้เต็มที่ก่อนหมดอายุไขก็จะไปได้สุขสบายบนสวรรค์ไม่ใช่ว่าไปฆ่าตัวตายขึ้นไปมันก็เหมือนกับผ่าท้องจะมาครองสมบัติมันเสียประโยชน์ไป ยอมหรือยังเนี่ย ยังไม่ยอมนะพระราชาเนี่ยยังบอกต่อว่า ข้าพุทธเจ้าได้เคยทดลอง เอาโจรโทษประหารมายังไงก็ต้องตายอยู่แล้วเอามาฆ่าเลย แล้วฆ่าแบบช้าๆพร้อมกับให้อำมาตย์ราชบัณฑิตทั้งหลายลายล้อมคอยสังเกตดูทุกอิริยาบถเลยดูซิว่าจะมีวิญญาณออกจากร่างตรงไหนไหมไม่เห็นมีอะไรออกมาเลย ตายเงียบก็ป๊อกไปเฉยๆเนี่ยแสดงว่าวิญญาณไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีไปโน่นนะ พระกุมารกัสสปะก็บอกว่า ถ้ามีชาวบ้าน ที่โง่เขลากลุ่มหนึ่งนะ มีบัณฑิตมาหยิบสังมาที่ใช้เป่าแล้วเกิดเสียงดังเนี่ยเป่าสังเนี่ยนะ เอาสังบอกเนี่ย สังนี้ทำให้เกิดเสียงได้ แล้วก็วางแล้วบัณฑิตเข้าไป ชาวบ้านทั้งกลุ่มก็มาดูกันไหนพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังเสียงอยู่ตรงไหนจะหาเสียงให้เจอหาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็หาไม่เจอสรุปว่าบัณฑิตโกหก บอกว่าสังทำให้เกิดเสียงไม่เห็นมีเลยหาแทบตายไม่เห็นมีเสียงเลยเนี่ย เราคิดว่าชาวบ้านกลุ่มนี้สรุปถูกไหม ไม่ถูกเพราะเขาหาผิดวิธี โอ้ <laughs> จะมาหาวิญญาณวิญญาณต่างๆแล้วมันนั่งดูด้วยตาเปล่าจะไปเห็นได้ยังไงมันต้องปฏิบัติธรรมถึงจะไปเห็นนรกสวรรค์ต่างๆได้ด้วยญาณทัศนะ โอ้โต้กันยาวเลยนะ จนสุดท้าย พระราชายอม เออ เลยยอมรับว่านรกสวรรค์มีจริงบุญบาปมีจริง แล้วกลับตัวกลับใจจากมิจฉาทิฏฐิ กลายมาเป็นสัมมาทิฏฐิ ตั้งใจปฏิบัติธรรมทำความดี เพราะได้ยอดกัลยาณมิตรคือพระกุมารกัสสปะ เห็นแต่โบราณคนก็มีอย่างนี้นะ มีอยู่แล้วเขาก็สุดๆเหมือนกัน ในยุคปัจจุบันคนก็มีการศึกษาเพิ่มขึ้น แต่หลายคนก็มีความรู้สึกว่าต้องวิทยาศาสตร์อธิบายได้เท่านั้น วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ ไม่เชื่อว่าจริง ตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ย้อนถามสักนิดหนึ่งว่า วิทยาศาสตร์รู้ทุกอย่างในโลกและจักรวาลหรือยัง
ยังค่ะ
ตอบว่ายังเลย ทฤษฎีที่ทันสมัยที่สุด ปัจจุบันทางฟิสิกส์เนี่ยนะก็คือทฤษฎีกลศาสตร์ควอนตัมกับทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ สองทฤษฎีนี้ต่างกันนะ ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เนี่ยจะใช้อธิบายของใหญ่ๆได้ดี เช่นจักรวาลเนี่ยกาแล็กซี่หรือว่าเอกภพ universe เนี่ยอธิบายได้ดี แต่พอมาเจอของเล็กๆอย่างในอะตอม ในส่วนย่อยของอะตอมปั๊บ ปรากฏว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพอธิบายยาก ต้องอธิบายด้วยทฤษฎีกลศาสตร์ควอนตัม แต่สองทฤษฎีนี้มีหลายๆอย่างขัดกัน นักฟิสิกส์ยังปวดหัวอยู่เลยว่าแล้วมันยังไงกันดี อะไรมันถึงจะถูก ไอน์สไตน์ก็พยายามจะคิดนะ ทฤษฎีสนามรวมเนี่ยที่สามารถอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างแต่เล็กสุดจนถึงใหญ่สุดได้ แรงสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเอ่ยเอ่อหรือว่าแรงนิวเคลียร์แบบอ่อนแบบแข็งเนี่ยอธิบายแรงทุกอย่างในโลกนี้ได้ ปรากฏว่าไม่สำเร็จ นี่เป็นอย่างนี้ วิทยาศาสตร์ยังรู้น้อยนัก ยังมีสิ่งที่น่ารู้อีกเยอะที่วิทยาศาสตร์ยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้ มิใช่สิ่งนั้นจะไม่จริง เพราะมีประจักษ์พยานแวดล้อมหลายๆอย่างให้เรารู้ว่าสิ่งนี้มีอยู่นะ สามารถพิสูจน์ได้ทางอ้อม ซึ่งก็มีคนพิสูจน์มาเยอะแล้ว คือมีคุณหมอท่านหนึ่งเป็นชาวแคนาดานะ แล้วมาทำวิจัยอยู่ที่อเมริกา เขาเป็นหมอด้วย เป็นศาสตราจารย์ด้วย แล้วเชี่ยวชาญเรื่องจิตเวช เขาเกิดมาในครอบครัวชาวคริสต์ที่สอนว่าไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด ตายแล้วก็ไปฝังรอวันพิพากษาอย่างเดียว แต่เขาแปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมเดี๋ยวก็มีข่าวเด็กที่นั่นระลึกชาติได้ ที่นี่ระลึกชาติได้ ตกลงมันจริงหรือเปล่า หรือข่าวหลอกลวง ก็เลยตัดสินใจวิจัยเรื่องนี้ โชคดี ไปได้ทุนจากคนที่สร้างบริษัทซีล็อกเครื่องถ่ายเอกสารเครื่องแรกของโลกนะ เขาก็สนใจเรื่องเดียวกัน เลยให้ทุนเอาไว้ มีข่าวมีใครที่ไหนในโลกระลึกชาติได้เนี่ย คุณหมอเอียนสตีเวนสันดิ่งไปเลย จัดทีมนะ ไปตรวจสอบทุกอย่างว่าจริงหรือไม่จริง ไม่ใช่ไปถามธรรมดาต้องมีการพิสูจน์ มีการเช็ค double check triple check เนี่ย ให้ชัดเจน พอเช็คจนกระทั่งชัด ว่าจริงแล้วเนี่ยก็เอาเรื่องราวเหล่านั้นมาลงในวารสารทางวิชาการทางวิทยาศาสตร์ ทำวิจัยอยู่ไม่ใช่เดือนสองเดือนนะ สี่สิบเจ็ดปี ทั้งชีวิตเลย จนกระทั่งเจอคนที่ระลึกชาติได้พิสูจน์แล้วจริงๆเนี่ย สามพัน กว่าราย แล้วไม่เฉพาะคุณหมอท่านนี้นะยังมีทีมวิจัยทีมอื่นอีกแต่ไม่เยอะเท่านี้เท่านั้นเอง พิสูจน์แบบโชะโชะโชะเลย กรณีที่เจอเยอะคือว่าพอเกิดมาปั๊บเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงวัยเด็กนะ คือว่าความจำเก่ายังตามมาพอโตๆขึ้นยี่สิบ สามสิบ สี่สิบมันก็เริ่มลางเลือนไปบ้าง เด็กๆสี่ขวบห้าขวบสิบขวบจะจำแม่น แล้วก็บอกว่าตัวเองเคยเกิดอยู่ที่นั่นนั่น ลบเล้าพ่อแม่ให้พาไปพอไปถึงจริงปั๊บทักถูกหมดเลย คนนั้นชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรข้าวของเป็นยังไงบ้านมีการเปลี่ยนแปลงก็ยังบอกถูกเอ๊ะแต่ไปแต่ก่อนไม่เห็นเหมือนอย่างนี้เลยอ้าว มีสารพัดอย่างเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยมีทั่วโลกพอตรวจสอบเช็คเสร็จเอามาลงในวารสารทางวิชาการ คนอ่านคือนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งแต่ก่อนเป็นกลุ่มคนที่ไม่เชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิด เพราะนักวิทยาศาสตร์มีแนวโน้มจะไม่เชื่ออะไรที่พิสูจน์ไม่ได้ งั้นคนอ่านเป็นคนที่ฉลาดมาก แล้วเป็นคนที่ไม่เชื่อคืออ่านแบบจับผิดเลย ถ้ากระบวนการตรวจสอบของคุณหมอเอียนสตีเวนสันไม่แม่นนะไม่รัดกุมเนี่ยโดนท้วงทันที ปกติวารสารวิชาการเนี่ยจะมีคนอ่านน้อยอ่านแล้วเวียนหัวง่วงนอนใช่ไหม แต่พอลงเรื่องคุณหมอเอียนสตีเวนสันเนี่ยขายดิบขายดีเป็น bestseller <laughs> ต้องพิมพ์ซ้ำแล้วซ้ำอีกสุดท้ายเลยมีคนขอให้รวมเล่ม รวมเล่มออกมาขายเนี่ยก็ bestseller อีก น่าแปลกใจไหมว่าในประเทศอเมริกาซึ่งเป็นสังคมที่มีการศึกษาสูงใช่ไหม แล้วก็คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ซึ่งสอนว่าไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด แต่ปรากฏว่า ชาวอเมริกันเกินครึ่งประเทศ เชื่อว่าคนเรามีการเวียนว่ายตายเกิด ข้างนอกเนี่ยคนฉลาดฉลาดคนมีความรู้เยอะๆเขาเชื่อยอมรับไปแล้ว ในเมืองไทยเราซึ่งพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนอย่างละเอียดอยู่แล้วนะว่ามีจริงนะเวียนว่ายตายเกิด พระเถรานุเถระตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันที่ สอนแล้วสอนอีกว่ามีจริงนะไปดูมาแล้วไปเห็นมาแล้วเนี่ยพิสูจน์มาแล้วเนี่ยมีเยอะแยะ ใคร ยังไม่เชื่อ โดยยังไม่ได้ศึกษา แล้วก็หลงว่าตัวเองเป็นคนสมัยใหม่ไม่เชื่อแล้ว มีการศึกษาแล้วไม่เชื่อนรกสวรรค์ไม่เชื่อบุญบาปนี่นะต้องบอกว่า เชยสุดๆเลย รีบเปลี่ยนใจสมัยนะก่อนจะปฏิเสธลองไป search ใน Google ดูก็ได้ พิมพ์ชื่อนายแพทย์เอียนสตีเวนสันดูจะออกมาเป็นชุดเลย ถ้าหากจะไม่ยอมรับนะช่วยหาเหตุผลไปแย้งซะหน่อยเพราะว่านักวิทยาศาสตร์ทั้งโลกเขายอมไปแล้วตอนนี้กลายเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นกลุ่มคนกลุ่มใหญ่มาก ที่เชื่อว่าเวียนว่ายตายเกิดมีจริง ตายแล้วไม่สูญเขาเรียกว่า reincarnation คือการกลับมาเกิดใหม่ rebirth มีตัวอย่างที่หลวงพี่ชอบพิเศษนะ เพราะตัวอย่างเรื่องอื่นถ้าคนไม่เชื่อบางทีก็ดื้อสุดๆเหมือนกันนะ บอกว่าไปจำได้เขาหาว่าเตรียมกัน หลอก แต่มีตัวอย่างมันดี เป็นคนอินเดียเด็กอินเดียนะแต่ก่อนเป็นเด็กธรรมดาปกติเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งอายุสิบสองขวบเรียนหนังสืออยู่ป หก ความทรงจำเก่ามันผุดกลับมาปุ๊บลงล็อกพัวผุดกลับมาเนี่ย แล้วก็ระลึกชาติได้ว่าตัวเองชาติที่แล้วเป็นชาวอเมริกัน เป็นศาสตราจารย์สอนฟิสิกส์คณิตศาสตร์อยู่ในมหาวิทยาลัย พอความทรงจำเก่ากลับมาปั๊บเนี่ยพูดภาษาอังกฤษแบบฝรั่งเลย สำเนียงแบบ American accent เลยเนี่ย เอาละสิ จะว่าไงล่ะหาว่าเตรียมกันเนี่ยคือถ้าเราเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กคนนี้มานะ อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเราเห็นอยู่พูดภาษาอังกฤษไม่เห็นจะได้เลยอยู่ๆวันหนึ่งพูดปุ๊บปลอเลยเราจะเชื่อไหม ถ้าไม่เชื่อจะอธิบายยังไงใช่ไหมก็ต้องยอมรับ ถ้าคนที่รู้จักมาก่อนจะต้องเชื่อ ยอมรับเพราะมันอธิบายไม่ได้อะวันเดียวพูดภาษาอังกฤษแบบฝรั่งจะทำได้ไง แต่ถ้าเกิดคนอื่นที่ไกลๆไปเขายังไม่เชื่อนะ ก็หาว่าไปเอาเด็กอินเดียไปเกิดอเมริกากลับมาสร้างเรื่องหลอกกันหรือเปล่ายังมีสิทธิ์สงสัย แต่มันไม่ได้จบแค่นั้นไง เด็กคนนี้อยู่ป หก นะ พอความรู้เก่ากลับมาปั๊บสามารถไปเลคเชอร์วิชาแคลคูลัสชั้นสูง ให้กับนักศึกษาปริญญาเอกในมหาวิทยาลัยฟังได้ อันนี้ make ได้ไหม ไม่มีทางเลยมัน impossible ที่จะ make เรื่องได้ คนจะไม่ยอมรับจะว่าไงอะ ตอนคุณหมอเอียนสตีเวนสันเสียชีวิตเนี่ยนะ หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ซึ่งดังมากในอเมริกานะเป็นตรงเป๊ะเลยเนี่ย ลงข่าวสดุดีเลยว่า ท่านเป็นผู้ที่ศึกษา เรื่องการกลับชาติมาเกิดเนี่ยอย่างมีหลักการ ยากที่จะปฏิเสธได้คือใครจะไม่เชื่อก็ไม่รู้จะเถียงยังไงต้องยอมรับอ่ะ เพราะเขาไม่ได้พูดแบบความเชื่อเขาเอาแบบการพิสูจน์เนี่ยแล้วคุณหมอนี่ก็ดีนะเวลาไปบอกใครเขาไม่ได้บอกว่า เวียนว่ายตายเกิดมีจริง เพราะเขารู้ว่าคนที่ยังไม่เชื่อพอพูดอย่างนี้ปั๊บเขาจะ ปิดประตูใจไม่ฟังเลยใช่ไหม เขาจะบอกแต่เพียงว่าเออผมก็พยายามศึกษาอยู่นะว่าจริงหรือไม่จริงเท่าที่ศึกษามาสี่สิบกว่าปีเนี่ย ยัง ไม่สามารถจะหาเหตุผลบอกว่ามันไม่จริงได้ งั้นจริงๆก็ถือว่าในโลกเนี่ยเรื่องนี้ เขาสรุปจบไปแล้วว่าเวียนว่ายตายเกิดมีจริงหรือเปล่ามันซอตอพอซึ่งต้องพิสูจน์จบไปแล้วเรียบร้อยเลิกเถียงกันได้แล้วมันดูกันว่าเราจะทำยังไง ดีกว่าในเมื่อเวียนว่ายตายเกิดมีจริงนรกสวรรค์มีจริงบุญบาปมีจริงเนี่ยแล้วเราควรจะเตรียมตัวอย่างไร นี่คือสิ่งที่เราเองควรจะศึกษา
พระอาจารย์ครับ แล้ว ในเมื่อภพชาติมีจริง ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงจำหรือระลึกชาติในชาติก่อนหน้านี้ไม่ได้ครับ
เจริญพร คือตอนที่จะมาเกิดเนี่ยนะ โดยภาพรวมเนี่ย พออยู่ในครรภ์เข้าครรภ์มารดาปั๊บเนี่ย จะมีลมกัมมชวาตทำให้ลืม ความทรงจำในอดีต ส่วนบางคนที่ยังจำได้เป็นส่วนน้อย เป็นข้อยกเว้น คนบอกอ้าวทำไมไม่ลืมทุกคน ทำไมมีบางคนจำได้เป็นเพราะอะไร ให้เรารู้อย่างนี้นะ จริงๆสิ่งต่างๆในโลกไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะ กฎทุกกฎมีข้อยกเว้น เพราะสิ่งที่ควบคุมทุกสรรพสิ่งในโลกนี้อยู่เนี่ย มันมีกฎอยู่ ถ้าเรียกว่านิยาม มันเป็นระเบียบแบบแผน เป็นกฎนั่นเอง แม้กระทั่งวิทยาศาสตร์ปัจจุบันยังบอกว่าต้องมี mutation ใช่ไหม เออ คนก็ต้องออกลูกเป็นคนแต่บางทีออกมาแล้วมันแปลกๆ เพราะว่ามันมีการผ่าเหล่าเกิดขึ้น เนี่ยกฎทุกกฎมีข้อยกเว้น ดังนั้นเนี่ยคนที่ระลึกชาติได้คือเป็นส่วนหนึ่งข้อยกเว้น ถ้าจะเปรียบให้คนปัจจุบันเข้าใจง่ายขึ้นเนี่ย โปรแกรมคอมพิวเตอร์มี bug ไหม จะเป็นโปรแกรมไหนก็ตามมี bug เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎทุกกฎถึงมีข้อยกเว้น ต้องมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้น เด็กที่เกิดมาแล้วระลึกชาติได้ก็อยู่ในกรณีทำนองนี้ อีกประเภทหนึ่งคือบุญเยอะๆเต็มที่อย่างพระบรมโพธิสัตว์เนี่ย อย่างพระเตมีไง เป็นพระราชกุมารอยู่ใช่ไหมเด็กๆอยู่เนี่ย เห็นพ่อสั่งฆ่าโจรระลึกชาติได้ว่าชาติที่แล้วตัวเองเคยเป็นพระราชาเคยฆ่าโจรเหมือนกัน ตายแล้วตกนรกซะแย่เลย เลยกลัวไม่อยากเป็นพระราชา เลยแกล้งเป็นใบ้ไง แกล้งง่อยเปี้ยเสียขาไม่ขยับเขยื้อน เพื่อให้ไม่ต้องเป็นพระราชาเนี่ย นี่เป็นอย่างนี้ มีสองกรณีเจริญพร
กราบเรียนถามพระอาจารย์ค่ะว่าการเรียนรู้ในเรื่องภพชาตินั้นให้ประโยชน์อะไรแก่พวกเราบ้างคะ
เจริญพร จริงๆถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะ เราลองนึกดูอย่างนี้นะ ถ้าเราเจอคนคนหนึ่งเดินบนถนนเนี่ย เราเข้าไปถามเขา คุณคุณ คุณมาจากไหน เขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน แล้วคุณกำลังจะไปไหน เขาก็บอกก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วคุณทำอะไรอยู่ ก็เห็นคนอื่นเขาเดินอยู่อ่ะ ก็เดินตามเขา เขาทำไงก็ทำไปกับเขา เรารู้สึกคนนี้เป็นไงเอ่ย แปลกไหม
แปลกค่ะ
ทั้งแปลกด้วย ทั้งน่าสงสารและน่าเป็นห่วงเลยนะ
ค่ะ
มาจากไหนก็ไม่รู้ กำลังจะไปไหนก็ไม่รู้ ไร้ทิศทางแค่เห็นคนอื่นเขาทำยังไงก็ทำตามเขาเดินไปเรื่อยๆแต่คนในโลกเนี่ยไม่น้อยเลยเป็นอย่างนี้นะ เราควรจะรู้เส้นทางการเดินทางเราเองทั้งหมดเนี่ยเราถึงจะสามารถเดินได้อย่างถูกต้องตรงทางไม่พลาดไปตกเหว ไม่รู้นรกสวรรค์ตายปั๊บเนี่ยตกนรกเลยแย่เลย ก็ไม่รู้ไงเลยไปทำบาปทำบาปตายปั๊บก็ตกนรกไปรู้ตอนนั้นมันก็สายไปซะแล้วไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ก่อนเราก็มีโอกาสเตรียมตัวใช่ไหมเออมันมีนะนรกสวรรค์เราก็ไม่ทำบาปเราก็ทำบุญเยอะๆเยอะๆตายปั๊บเราก็ไปสวรรค์เลยรอด จะเชื่อตอนเป็น หรือจะไปเห็นตอนตาย ถ้าเชื่อตอนยังเป็นอยู่นะเรายังมีโอกาสเตรียมตัวทำเผื่อเหนียวไว้ก่อนไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เผื่อเหนียวใช่ไหมเจริญพร
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ
ครับขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ท่านผู้ชมครับเรื่องของภพชาติอยู่ในความสงสัยของผู้คนตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบัน แต่ปัจจุบันนี้นักวิทยาศาสตร์ในสมัยใหม่สามารถศึกษาและยืนยันได้ว่าภพชาตินั้นมีอยู่จริงครับ
ค่ะแล้วเมื่อเราได้เรียนรู้ในเรื่องภพชาติแล้วนะคะนักสร้างบารมีอย่างพวกเราค่ะก็จะสามารถวางแผนการใช้ชีวิตได้เพื่อให้การดำเนินชีวิตนั้นถูกต้องและปลอดภัยในวัฏสงสารอันยาวไกลแห่งนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมสามารถติชมและแนะนำรายการได้ตามที่อยู่บนหน้าจอนะครับและสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี ครับและทั้งหมดนี้คือรายการข้อคิดรอบตัวสำหรับวันนี้ท่านสามารถติดตามชมรายการได้ในครั้งต่อไปครับ
สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนและทีมงานต้องขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ